สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกระต่ายนะคะ ที่ เอ็ม จี กาญจนาค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ กระต่ายจะพามาชมรถนะคะ เป็นรุ่น เอ็ม จี สาม นะคะ ตัว X นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมกันเลยค่ะ นี่คือโฉมหน้าของ เอ็ม จี สาม ของเรานะคะ ตัว เอ็ม จี สาม รุ่น X ค่ะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้เราได้แต่งชุดแต่งมาให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ว่าชุดแต่งของเราจัดเต็มขนาดไหน แต่ว่าเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าตัว เอ็ม จี สาม นี้จะเป็นอย่างไร ไฟหน้าของเราเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าก็ช่วยระบายความร้อนได้ดีค่ะ โลโก้ของ เอ็ม จี นะคะ ก็จะอยู่ตรงช่วงกลางของคอนโซลหน้า อ่ะ ถัดลงมานะคะ ด้านล่างเดี๋ยวเราพามาชมสเกิร์ตกัน ตัวนี้สเกิร์ตนะคะ เป็นการแต่งเพิ่มขึ้นมาจากตัวรถ ลูกค้าท่านไหนชอบรถที่มีชุดแต่งนะคะ เราสามารถทำแถมให้ลูกค้าได้ โดยการแต่งให้รอบคันแบบนี้เลยชุดแต่งท้ายนะคะ ก็จะเป็นท่อหลอกนะคะ ให้สีท่อนี่คือลายล้อแม็กของ เอ็ม จี สาม รุ่น X นะคะ จะเป็นแม็กสิบหกค่ะ ลายทูโทนแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะ มาเริ่มที่แผงประตูเลยค่ะ ก็จะเล่นลวดลายนะคะ และมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ ตัวรถให้ด้านฝั่งผู้ขับขี่นะคะ พร้อมกับตัวปรับกระจกนะคะ ทั้งสี่ด้านเลย ฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ส่วนด้านในนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะมีความกว้างนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถปรับเบาะได้นะคะ ตัวนี้จะยังเป็นแบบปรับมือค่ะ ปุ่มเลื่อนหน้าหลังนะคะ จะอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ส่วนของขา อ่า จะได้เข้ากับสรีระนะคะ ในการขับขี่พวงมาลัยของเรานะคะ ลูกค้าสามารถปรับพวงมาลัยสูงต่ำได้นะคะ อยู่ที่ด้านซ้ายของผู้ขับขี่นะคะ เพียงแค่ดึงสลักลงนะคะ และดันพวงมาลัยขึ้นลงนะคะ เลือกตามสรีระของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ดันกลับเข้ามานะคะ แบบนี้เพื่อล็อกคอพวงมาลัยให้อยู่กับที่ไม่เลื่อนไปไหนนะคะ เรามาดูฟังก์ชันที่พวงมาลัยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตรงคอนโซลของพวงมาลัยตรงกลางจะมีโลโก้ของ เอ็ม จี นะคะ เป็นโลโก้แบบโครเมียมนะคะ อ่า แล้วก็มีตรงวงกลมนี่นะคะ ก็จะเล่นลายเป็นโครเมียม บวกกับตัวหนังของเรานะคะ จับกระชับมือนะคะ จะมีแบบตัวทำให้ลดเหงื่อนะคะ ในการจับพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ด้วยเบาะที่มีตัวรูนะคะ ระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ทำให้ลดเหงื่อนะคะ ที่มันออกเนาะกับมือ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ จับกระชับมือมากๆเลยค่ะ ส่วนปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ กดรับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ เลือกคลื่นของวิทยุได้ปิดเสียงได้นะคะ แล้วก็โทรหา call center ก็ได้นะคะ อ่า หรือใช้ตัวนี้พูดกับตัวรถก็ได้ Hello เอ็ม จี แบบนี้ค่ะ ที่เราเคยได้ยินนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะเป็นสีเงินวงกลมแบบนี้เลยค่ะก้านด้านซ้ายของเรานะคะ จะเป็นก้านของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ซ้ายมือ ส่วนด้านขวา ด้านขวาของเรานะคะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนั่นเองค่ะ จะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นนะคะ ของเราจะเป็นรถสไตล์ยุโรปค่ะเรามาดูหน้าจอกันนะคะ ตัวนี้หน้าจอจะมีขนาด แปด นิ้วนะคะ สำหรับรุ่น เอ็ม จี สาม ค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นลายสกอตแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบลายอังกฤษนั่นเองค่ะ หน้าจอของเราก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีปุ่มกดนะคะ ที่ใช้งานแบบนี้ค่ะ ตัวด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นปุ่มของการใช้งานแอร์นะคะ แล้วก็พัดลมแอร์นั่นเองค่ะ มีปุ่มกดไล่ฝ้าด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตัวเปิดปิดตัวกันลื่นไถลนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ แบบนี้เลย สามารถ change เกียร์เองเองได้นะคะ ปรับเป็นเหมือนเกียร์ manual นะคะ เห็นบวกลบไหมคะ ตัวนี้เราสามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นั่นเองค่ะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ เบรกมือจะจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางคอนโซลก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะ อ่า สองจุดแล้วก็วางของนะคะ อ่า นิดหน่อยตรงช่วงคอนโซลกลางนั่นเองค่ะ ลายของเบาะนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ อ่า อยู่ในถุงผ้าแล้วก็ดูนิดนึง นี่ค่ะลายนะคะ เป็นลาย เป็นลายเฉพาะตัวเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ เอ็ม จี สาม เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันค่ะ คอนโซลด้านหลังนะคะ เบาะสามารถปรับพับได้ค่ะ สี่สิบหกสิบ แล้วแต่การใช้งานนะคะ หรือลูกค้าจะปรับลงทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดอยากวางสิ่งของนะคะ อันนี้คือการปรับแยกนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า อย่างที่แจ้งไป ลูกค้าอยากขนของเยอะหรือนั่งเยอะมากกว่านะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับพับเบาะได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ นี่เป็นท้ายสัมภาระของเรานะคะ ข้างหลังค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แล้วก็มีความลึกลงไปนะคะ ในการใส่สัมภาระ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นที่วางสัมภาระด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกได้ ตัวนี้นะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหารถทรงสปอร์ตสปอร์ตนะคะ น่ารักน่ารักสไตล์มินินะคะ แบบนี้อยู่ ทักเข้ามาสอบถามที่กระต่ายได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สาม เก้า สี่ สอง สอง นะคะ หรือกดทักลิงก์ไลน์ได้นะคะ หรือช่องทางแชทได้เลยค่ะ กระต่ายนะคะจะแจ้งรายละเอียดของการผ่อนการดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับลูกค้าเลยนะตอนนี้นะคะ ทักกันเข้ามาเยอะๆค่ะ กระต่ายรออยู่ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย